เพิ่นให้เก็บเหมาเด้ครับนี่
ครับตัดเหมาบอกครับ
เหมาบอกได้บอกจักบาทครับ
บอกเจ็ดสิบครับ
บอกละเจ็ดสิบบาท มือหนึ่งได้จักบอกครับ
ที่หาบอกนะครับ
สี่ห้าบอกบาท เจ็ดห้าเท่าไหร่บาทเนี่ย บ่หน่อยเด้เนาะแต่ละมือเนาะ ตีเป็น เงินไทยเฮาตัวเลขกลมๆกับบ่หลุด สามพัน กว่าบาทเด้ต่อมือแม่นบ่ หาบ่ได้เด้มือละ สามพัน กว่าบาทเนี่ย เอาอันนี้ความสั้นความยาวนี่ตัดเลยเนี่ยกะเอาเลยบ่ครับ
ประมาณสี่นิ้วนะ
อ๋อประมาณสี่นิ้วโดยประมาณแต่ก็บ่ได้เป๊ะคือว่าเฮาเน้นความเร็วแม่นบ่
แม่น
กำขึ้นมาตัดตัดตัดเลย งานเหมา เดี๋ยวคนไทยเฮานี่คนไทยเฮาอยู่บนคนไทยเฮา อีกจังน้อยอีกจังน้อย มาตรฐาน
อาจารย์ อาจารย์
โอ้หลักหมูหลักฐาน จอดนี้ละจอดนี้ละ ว้าวจอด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  ก็ไปเช็คเลยเจ้า หอดแล้วครับพี่น้องหอดแล้ว ปลากระเทียม นี่ครับ ปลากระเทียม เฮ้ยล่ะหัวหน้าเพิ่นไปไสล่ะ
อู้ไปขายกันไหมครับ
อ่าสวัสดีครับ นี่ครับแรงงานไทยเฮาครับพี่น้อง
มาใหม่ครับมาใหม่
มาใหม่บ่เนี่ย
ครับผม
สร้างว่าเนี่ยมาใหม่ได้จักเดือนแล้วเนี่ย
ว่าใหญ่มาใหม่ครับ
โอ้ใหญ่มาใหม่ใหญ่มาแต่ไสครับ
เลยมาแต่กลางตอนใต้ครับ
โอ้กลางตอนล่าง
ครับ
หมูชาบหยังครับ
ทั้งรีชอนทั้ง
เลาะเขาเจ้าลบกันอยู่บ่
บ่อครับบ่อไกลอยู่
ใครอยู่ซั่น อันนี้พักอยู่ไสครับเนี่ย
ผมก็บ่จักคือกัน
เอา นายจ้างพักอยู่ไสใส่คนเก่าเพิ่น
นั่นดีคนเก่าเพิ่น
เอานี่บักม่วง เห็นได้ข่าวว่ามื้อเช้าว่าอยากกินส้มติ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใครก็จะเอาทิมเอาไว้พอได้กินส้มบักม่วงตัดทิมซื้อแม่ก็ได้ว่าครับเนี่ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
<coughs> นี่บ่เห็นซี่บ่งั้นเหมาบ่หรือว่าไงครับเนี่ย
ไอ้เพิ่นมาเหมาเลยครับ
บ่เพิ่นเพิ่นให้ยังไงให้เป็นบล็อกมันบ่
ครับ ผมก็บ่จักคือกัน
แต่ว่าตอนตอนถอนบ่ได้มาถอนน้ำเพิ่นนี่เนาะหัวตะใหญ่มา
บ่ครับ
เต็มไปถือว่าเต็มไปซ้ำนะ
บ่
ยังบ่เต็มบ่ใส่อีกบ่
นั่น มันเลยพุ่น
มาเลยพุ่นๆเลย อืม หัวหน้าเพิ่นอยู่บ่เนาะเนี่ยฮะลักกระเทียมเพิ่นจักบอกกันนะได้ข่าวว่าเพิ่นแพงนี่กระเทียมเนี่ยบ่ขายเพิ่นว่าต้องลักเอา <coughs> บ่ฮู้จักเพิ่นพี่น้องนี่บ่แม่นของขี้บูดผมนะ
หลายเล่นเยอะหลายเล่น
นี่ครับเดี๋ยวไปถามคนเก่าคนเบิ่งครับพี่น้องนี่ครับเหลือหลายอยู่ ไม่ต้องเก็บหล่อนมันได้ก็ได้ดอก เดี๋ยวสิมาเล็มให้ เฮ็ดเหี้ยๆไว้จักหน่อยก็ได้ เอาใบปกไว้ก็ได้ นี่ครับพี่น้อง ตัดกระเทียมเหมาบล็อก ครับ ค่ะสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ นี่ครับวันนี้มีโอกาสมาทางพี่ครับพี่น้องแวะมาทางสวนกระเทียม นี่ครับไร่กระเทียมเป็นพื้นที่ขี้บุตรผมแต่ว่า เพิ่นมาเซาเฮ็ดครับพี่น้องบ่สามารถจะเอาของเพิ่นได้นอกจากว่าเพิ่นจะเซาเก็บ เพิ่นเซาเก็บเขาก็มาเอาแบบนี้ครับพี่น้องนี่ มาตรฐานครับนี่ เอาแบบนี้ละเพิ่นเฮ็ดเฮียเฮ็ดหลุดมือไว้ครับพี่น้อง งามๆทั้งนั้นแหละครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เอาบ่ได้ เพิ่นจะจมให้ นี่ครับเพิ่นจะเอามาไว้แบบนี้ตากแดดไว้เอาใบปกไว้ครับพี่น้องคล้ายๆกับที่ว่า พวกผมก็เฮ็ดตาสองสามปีที่แล้วนะครับพี่น้องนี่ครับสวัสดีครับผู้บ่าวทางไหนเนาะครับนี่ คนเก่าบ่ครับนี่
ครับ
สอบถามจักหน่อยนะนี่ถามมันเพิ่นว่าคนใหม่หัวตมาเพิ่นบ่ฮู้จักดอกเพิ่นเพิ่นว่า เพิ่นให้เก็บเหมาเด้ครับนี่
ครับตัดเหมาบอกครับ
เหมาบอกได้บอกจักบาทครับ
บอกเจ็ดสิบครับ
บอกละเจ็ดสิบบาท มือหนึงได้จักบอกครับ
ที่หาบอกนะครับ
สี่ห้าบอกบาท เจ็ดห้าเท่าไหร่บาทเนี่ย บ่หน่อยเด้เนาะแต่ละมือเนาะ ตีเป็น เงินไทยเฮาตัวเลขกลมๆกับบ่หลุด สามพัน กว่าบาทเด้ต่อมือแม่นบ่ หาบ่ได้เด้มือละ สามพัน กว่าบาทเนี่ย เอาอันนี้ความสั้นความยาวนี่ตัดเลยเนี่ยกะเอาเลยบ่ครับ
ประมาณสี่นิ้วนะ
อ๋อประมาณสี่นิ้วโดยประมาณแต่ก็บ่ได้เป๊ะคือว่าเฮาเน้นความเร็วแม่นบ่
เนี่ย
กำขึ้นมาตัดตัดตัดเลย
เสียหลาย
ยุ่มกันเด้อคนครับอยู่เนี่ยเฮ็ด
เดี๋ยวนี้สิบเอ็ดคนบ่ครับ
บ่อยู่นี่
สิบเอ็ดสิบสองคน
โอ้สิบเอ็ดสิบสองคนอยู่นี่ได้จักปีแล้วครับ
สองปีกว่าแล้ว
อ๋อสองปีกว่าแล้วแต่บ่ทันผมหรอกนะ แต่ก่อนเพิ่นไปปลูกที่แถวฟาร์มป่าผมว่าผมเคยได้มาถ่ายเพิ่นอยู่มีเบา คนทางใต้ไหมผู้หนึงไหมจังหวัดอหย่างนี้น่ะคนใต้ คนไทยผมก็จำบ่ได้คนสีดำๆจังหน่อยตัวน้อยๆไหม
แม่บ่ทันเรียน
บ่แต่สมัยก่อนนะก่อนผมจะกลับบ้านได้มาถ่ายเพิ่นอยู่ อยู่โมชาบได้ครับเนี่ย
อยู่มีเรียบ
มีเลียทางไหนเนาะมีเลีย ขึ้นไปทางไอ้อฟุลาบ่
ครับ
อ๋อก็ถือว่าไกลเติบอยู่เนาะสามสิบเกือบสี่สิบโล
เลาะกุหลาบ ครับ
อืมนี่ครับพี่น้องแรงงานไทยเขาก็มีหลายอย่างหลายแบบพี่น้องงานเหมางานรายวัน มีรายวันพร้อมบ่ครับเพชรนี่
แม่ ก็มีนะครับ
โหแล้วแต่งานแต่ว่างานเหมาจะดีกว่าเนาะ
ครับ ครับ
งานเหมาเขาเล่งเอาได้หลายก็คือหลายแต่ว่ากันรายวันนี่ก็คือตายตัว
งานเวลาครับ
<laughs> เป็นไปตามเวลาครับ
เก็บต่อซุมื้อเนาะ เก็บต่อซุมื้อ
นี่แหละครับแรงงานไทยเขาก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง เหลือแต่ขี้บุตรเหลือแต่นายจ้าง เฮ็ดงานแต่ละอย่างบ่คือกันมีงานหลายหน้าหลายอย่างเนาะเพิ่นเฮ็ดกระเทียมเลยเฮ็ดหยังแหน่ครับนี่
หอมครับ
โหหัวหอมแล้วก็มี
นี่หอมปลาใจ
มีลงแพ็คพร้อมบ่ครับ
บ่มี
<coughs> ไอ้ โอ้บ่มี
มีแต่
มีแต่ทรงอย่างเดียวเลยเฮ็ดแบบนี้ทรงอย่างเดียวเลย
สี สีใส่กล่องไทย
สี อ๋อใส่กล่องขายเลย คือว่ามาตรฐานอยู่ซั่นน่ะ นี่ครับพี่น้อง บ่ต้องเอาเบิดไกลดอกเอาใบปกไว้จักหน่อยก็ได้เดี๋ยวพวกผมมาเล็มให้
นี่จะห้อยอาหลับหลักเลย
เอ้ยถ้าอาหรับลักติบัดคนไทยมาละแพงคัก แต่ว่าไปลักแตงโมผมเนี่ยหัวหน้าอยู่ไสหัวหน้าเนี่ยสิได้คุยกันอยู่ไปลักแตงโมผมเนี่ย เออ หัวหน้าคนอาหรับคือคนไทย
ฮะ
คนไทยเอาบ่เป็นหยังแต่ว่าอาหรับเอาสิได้คุยกันอยู่แพงกระเทียมอ่ะ
มันบ่มีอาหรับดอก แต่
นั่นเด้
คนเขา
เฒ่าแก่เลยบ่น่ะ
บ่น้องไส้
โอ้น้องสายเฒ่าแก่ อืมน่าจะคุ้นๆหนาอยู่แต่ว่าเฒ่าแก่จะเป็นผู้ชายที่มีอายุเป็นว่าผู้หนึ่ง
อืม
เพิ่นจะมักใส่แว่น
เตี้ยดอก
เตี้ยๆแม่นท่านโอ้ไม่คนเดียวกันท่าน รู้จักกันอยู่แต่สมัยก่อนน่ะเคยไทยเพิ่นอยู่ มาหาเพิ่นเนี่ยพี่น้องประมาณนี้ครับชีวิตแรงงานไทยเฮาแต่ก็จะบ่ได้ย่างไปทั่วบัดก็พี่น้องเฝ้าอยู่ จะเข้าบ้านแล้วบัดนี้แล้วแล้วงั้นจะเข้าบ้านเอาบกม่วงน้อยมาฝากพอได้กินส้ม
โอ้ขอบคุณครับ
เออ คันมันบ่ <coughs> มันบ่สมก็บ่กินมันหน่วยคันใหญ่แฮง มันจะออกฝาดแนนบ่สมแฮงนะ เออ นี่ครับประมาณนี้ครับพี่น้อง
ผมเรื่องคำจังมาเอาก็ได้ครับกระเทียม
โอ้ยบ่เอาล่ะบ่รักเพิ่นล่ะเดี๋ยวจะได้อยู่ เออ เดี๋ยวพี่น้องบ่ได้ย่างไปดอกทางพุ่นหลายคนอยู่ เดี๋ยวพี่น้องบรรยากาศแรงงานไทยเฮาแต่ละคน ก็จะไปบุญครับพี่น้องครับเฝ้าอยู่จักหน่อย พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศซ้ำนี้ครับสอบถามซ้ำนี้จะไปสวนหมกโมต่อครับพี่น้องเบิ่งงานสวนหมกโม ก็สำหรับคลิปนี้น้อยโคกลางก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับน้อยโคกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมนะครับ ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ